โอเคครับ วันนี้ ทำข้าวหมูแดง นี่ข้าว เตรียมข้าวมาแล้ว หมูแดง อันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วนะฮะ ผงหมูแดงแล้วก็ปรุงไปนี่ แล้วก็ นะเราราดหมูแดงเนาะ หมูแดง on top แล้วก็โปะไข่ น้ำจิ้มก็ ปรุงมาแล้วนะ เอ บี ซี กับ vinegar ครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ หน้าตาอย่างนี้เนาะ เราก็แต่งนิดหน่อย เราแต่งใส่แตงกวา แล้วก็ใส่ผักชี อ๋อเราราดน้ำหมูแดง น้ำหมูแดงก่อน น้ำหมูแดงก็ คล้ายๆซอส sweet and sour เนาะ เสร็จแล้วครับ นี่ข้าวหมูแดง เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟ โอเคนะฮะ ไม่ยาก